ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเป่าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง ครับก็หลายๆอาจารย์กับส่วนมากก็บ่ให้เลขเป่ากันเนาะพี่น้อง ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ สามกับสี่ก็เน้นที่สี่บ่มานะพี่น้องเนาะสามกับสี่ ครับแต่ชุดวิ่งเพิ่นเจ็ดแปดเก้าก็มาเจ็ดนะพี่น้องเนาะออกเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็มีแค่สามเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง แปดกับเก้านะครับ ครับแปดกับเก้าเน้นที่เก้า ครับชุดวินพี่น้อง เลขติดชุดวิน ครับสองสามสี่นะครับ
ปลาว่ามันมีเรือปากกันเนาะ
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
แซ่บ
แปดสอง
แซ่บก็คือเรียกหอตอน
แปดสาม
อืม
แปดสี่นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ
กินมากนะ อืม กินมา รถได้ให้ถึงนี่งอน
ครับพอสังคมมันเน้นให้พี่น้อง เก้าสอง เก้าสามนะครับ ครับหลักแปดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหลักแปดก็งามนะพี่น้องเนาะแปดสองแปดสามแปดสี่ นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เลข สามตัวพี่น้อง ห้า เก้า สอง หก เก้า สามนะครับ ครับเน้นห้าเก้าสองนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยแตกคอยปังปังเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แตกทั้งสองตัวสามตัว ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งด้วยพี่น้องเด้อพ่อเพชรส่งมาให้นะครับ ครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมหกแปดช่างคมตำลาวคักๆพี่น้องบน วิ่งบนล่างแปดกับเก้าเน้นที่เก้า เลขติดสอง สาม สี่ ครับแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เน้นเก้าสอง เก้าสาม ครับเลขสามตัวก็ห้าเก้าสอง หกเก้าสามนะพี่น้องเนาะเน้นห้าเก้าสองนะพี่น้อง หลักแปดอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวเด็กกะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยปังๆนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรส่งมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม